พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปไปไป
อันกรีดน้ำก้นอันกรีดน้ำก้นมาดามเห็ดเพิ่น
ไป ไปเบิ้งไปเบิ้ง เอาล่ำล่ำใส่ให้เบิ้งเนี่ยล่ำล่ำ
มาเด้อจ้ามาเด้อจอยที่มาเก็บเห็ดนางรมค่ะอุ้ย
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็ล่ำได้ได้พี่น้อง
อุ้ยค่ะ
ซ้ำนี่แพทกับพี่จอยกับฟินนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ยพี่จอย
หวายพุ่น ฟาด
งามบ่
อุ้ย
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยไหม
ขอบคุณค่ะมาดามโอ้ยสุดยอดสุดยอดพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้ยรูปรูปรูป เออเดี๋ยวพ่อแน่
เสียใจด้วยนะคะพี่พรเดี๋ยวจะเก็บเพื่อจ้ามาเด้อมาเด้อจ้า
มึงสิถ่ายรูปเขาไปไกลๆสิถ่ายรูปให้ เขาไปไกลๆ พี่ละไมจ๋ามาเด้อพี่ละไมจ๋า นี่คุณน่ะ โอ้ยเอารูปคำเข้าไป
วาย
รูปคำรูปคำ
วาย แทบแทบสินอนกราบขอนเลยล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ดมแน่หอมบ่กำลังกินกำลังงามเลย
เห็นบ่วะ
โอ้ย คุณน่ะคุณน่ะ เนาะมันมีหลายสายพันธุ์นะพี่จอยเบิ่งให้หมดแต่ละแต่ละแต่ละเครื่องแต่ละขอน
ว้าย
ปาด
โอ้ยโผดโพดบักม่วบักแตงพ่อแม่พี่น้องจ้า
เอาเอาเอาจัดจัด เดี๋ยวนั่งสิไทย
ปัจเจนี่มามามาปัจเจนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นั่งเปิดกล่องเนี่ย
อื้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า
เห็ดหูหนูเนาะมูนี่เฮายางขึ้นไปนี่มีเห็ดหูหนู
โอ้ยเบิ่งแม่จ้า ขอบคุณมาดามเฮ็ดเพิ่นหลายหลายเด้อจ้าเด้อเบิ่งแน่
จ้า
อุตส่าห์มาจอบมาซ่อมไว้ ถ้าเอิ้นใหญ่มาเก็บน้ำโอ้ยมื้อนี้สิพาตามล่าหาเฮ็ดเก็บคักๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นอะไรไหมคะ มึงมึงมาถ่ายรูปนะเห็ดกันเฮา
โพดพ่อจ้าโพดพ่ออีหลีเนาะ
หนึ่งพี่พอดอันพี่พี่พี่จอยอันก้มมาก้มมาหนึ่งสองสามเดี๋ยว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 เอาเอาใหม่มันคือบ่อันนี้ขึ้นให้ข่อยก็จ้า
ก้มค่ะ พวกเจ้าเบิ่งเฮ็ดไปก่อนเด้อจ้าเด้อมาดามเฮ็ดเพิ่นถ่ายรูปจ้ะ
จ้า ข่อยสิถ่ายรูป โอ้จะเป็นฟินค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่ง
โพดโพกโม่บักแตงจ้า เห็นบ่คะ
โอ้ยเลิศเลิศเพอร์เฟกต์นะจะให้เบิ่งชัดๆเด้อ
เอ้ย เบิ่งจ้าเบิ่งเบิ่ง
มือได้กระทายตะลูกก็เห็ด ในโทรศัพท์นี่ตะลูกเห็ดเบิ่งเบิ่งเบิ่งว้าย
จะรูปใจค่ำกันได้อพ่อแม่พี่น้องจ้า
จอยจ๋าเอาข่อยคว้าลูกเจ้าเนี่ยเขาเอาหนาเจ้ามาเขาเห็ด
ได้ค่ะ
สวยพี่พรเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
พี่ละไม
เอ้ยอันอีบึงมาเด้อพี่กันมาเด้อ
จะเห็นบ่นี่ เออสุกคนละจ้า
นี่
เอฟ ซีสุกคนละจ้าเด้อ
มาเด้อเอฟซีสุคน
พุ่นน่ะมาเก็บเอา
นี่ขอนเดียวกับลุ่มกันได้สองคนนะคะ
เบิ่งแน่นี่ฟีนคักหลายนี่เบิ่งแน่นี่ฟีนโพดฟีนโพ
มวนคักนี่จ้ะ
สะอ่อนซ่อนเฮ็ด
นั่นมือนั้น มือนั้นผ่านมาเห็นกำลังซ้ำนี่กำลังจิ๊บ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 
อือ
นี่นี่
งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วได้ฝนเบิ่งเดียว
ตะกาของว่าได้เก็บงานแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
บ่เก็บง่ายบ่ ตื่นเต้นอยู่ก่อนบ่
ตื่นเต้นก่อนจ้ะ
นี่อีก
โอ้ยโพดอีหลีมาจ้ะมามามา
นี่ เก็บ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 
โอ้ยเก็บเก็บ
พ่อแม่พี่น้องสิว่าขั้นแขวเก็บเนี่ยเถอะกีสิเก็บกับว่าเก็บอ่ะ
เบ้าดูอยู่หันละ
เก็บใส่กับตาเดียวกันนี่แหละเก็บใส่กับตาเดียวกันนี่แหละ
เบ้าดูอยู่หันละจ้ากะสะอ่อนเฮ็ดเนาะจอยกับบ้านนั่นจอยก็ได้เก็บอยู่แต่ว่าจอยกะสะอ่อนอยู่สะอ่อนคือเก่าน่ะ
ถามอีหลีเคยพอแบบนี้บ่
บ่ค่ะ มีทำไมมีแต่มาดามเฮ็ดนะจ้าเด้อพะเนนมันพามาพอแบบนี้อันอันที่จริงแต่ตัวตนเจ้าของบ่เคยไปพอจังสี่จักเทียดอก นี่ละก็มาดามเฮ็ดนี่ละจ้าน้องแพทคนสวยเบิ่งนั่นอู้ยตุปุติปีอยู่
โผดโผเนาะ
งามคักงามแน่จ้ะ โพดแล้ว
ว้ายจอยเอ้ย
อือหือพุ่นน่ะ
พูดนะผู้ลังคนเป็นฟินเ
อือ หน้าบ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เอาเอากึ่งเอากึ่งเอา
กึ่งเตะ
กึ่งจะกึ่งหรือจะเอามีดหั่น
เอามีดเอามีดเอามีดลองเอามีดแสะเบิ่งกันจ้ะ
เดี๋ยวเอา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 กระตาห้องให้เด้อ
เบิ่งเอาตะกร้าตะตะกร้า
เออได้ปะ ทายเห็นปะ เห็นปะ
เห็นจ้ะเห็นเห็น
โอเคอ่ะ
มูแล้ว
พูดแล้ว
โอ้ย
เว้ย หลานชายเจ้ากันสิละเอ้ยแม่จอยได้เก็บเพิ่นน้องบอลนะพี่น้องอันเห็นเห็ดงูแม่อันขึ้นหอยแม่จอยน้องนะอยากให้แม่จอยมาเก็บน้ำเพิ่นวะ
อืมพุ่นน่ะ
โอ้ยเราถือเราแข็งพี่จอยเบิ่ง
โอ้ย เพิ่นฉีกน้ำเพิ่นฉีกน้ำแข็งจะเห็นบ่เนี่ย
พี่น้อง เป็นน้ำแข็งเนาะ
น้ำแข็งลงจ้ะเมื่อคืนมันอากาศเย็น
มันอากาศเย็นคักเนาะ
โอ้ยงามคักงามคักงามคัก
อุ้ย
ตุดปุดติดปีดเลย
เป็นเป็นโงนอยู่ บาด
มาเบิ่งข่อย โอ้ยจะหอมเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะจะหอมเห็ด
หอมเพื่อเด้อหอมเพื่อหอมเพื่อให้จอยหอมเพื่อจ้ะ
อืม คักหลายแห้งสะอ่อนแห้ง
ค่ะ
จนมันน้ำแข็งจับกระซาง
เนาะโอ้ยกระสัง
พุ่นน่ะอุ้ยปวดแล้ว
อ่อนดีเนาะอัน
งามคักงามเนี่ย
เล่นเนเสื้อละไป
เสื้อแล้วเล่นเน่นั่น
เสื้อละไปเพิ่นย่านมื้อนั้นอันแพทย์ให้พ่อใหญ่จอนกินดิบดิบ แพทแฟนพี่จอยถ้าอย่าไปให้หมูฉันกินเพิ่นย่านเพิ่นย่านหมูเพิ่นอันตายหมูเพิ่นกินเหล้าพี่น้องเพิ่นแพทย์ว่าเห็ดนี่มันกินได้เพราะมันเป็นเห็ดที่กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงสิกินเหล้ากับบ่มีพิษ
นะจ๊ะ บ่มีผิดมีภัยดอก
มันมันบ่มีพิษมัน เราย่านหมูแล้วเป็นหยังไงแม่พี่น้องจ๋าแพทย์ก็เอาให้กิน
ไอ้ที่จะบ่รู้ขี่ม้าหยังดอกบ่รู้เรื่องหยังทางงูน่ะเก็บเห็ดเข้าปากยำควบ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 แล้วทางเล่นเน่น่ะห้องตายแล้วก็เลยว่าเธอน่ะบ่รู้ขี่ม้าหยังดอกเล่นเน่ก็เลยว่าจังซี่ล่ะหัวได้บัดเทื่อนี้ ฉันน่ะบ่รู้เรื่องอีหลีเด้เพิ่นว่า อันแพทย์อันเขานี่เก่งคักเพิ่นว่าเก่งบ่เก่งแล้วซั่นกัน อันได้เป็นลูกศิษย์เขาแล้วว่าหัวได้บัดเทื่อนี้
เธอเก่งคักเพิ่นว่าเธอนี่เก่งเนาะเธอหูจักหาเห็ดเพิ่นว่าเพิ่นเว้า
อืม ง่าย ย่องเอาอยู่หั่นแล้ว
อืมอันนี้ก็บ้าย่องเลยบัดพี่น้อง
<laughs> บ้าย่องติ
โอ้ยงามค่ะพี่จอยเอ้ย้
เอ ยพุ่นน่ะจ้ะตุดปูดตีดปีดอยู่
อันพ่อแม่พี่น้องว่าอันว่าจะแม่นมากเสียงหัวอันอันน้องจอยค่ะมาหัวแล้วมาหัวให้เบิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง
หัวแสบหัวนัวจ้ะ
ดอกน้อยๆก็จงไว้เนาะ
พุ่นน่ะเอ้ยหัวแสบหัวนัว
ดอกแล้วมันเก็บได้เก็บไปเลย
จ้ะ มีความสุขคักหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เห็ดจะเป็นงามค่ะพี่จอย
เฮ้ย งามโพดงามโพดเด้นะ
เห็ดแต่ละตอนี่ก็ไม่คือกันนะจ๊ะ
บ่คือจ้ะบ่คือ
บ่คือนะ
พุ่นน่ะ
อืม
อืม
ขอละภูมิใจแน่
จอยนี่บ่ได้ใส่ถุงมือจ้ะเพราะว่าจอยนี่สิรูปสิค้ำ
แพทย์กับบ่ใส่คือกัน
สิจอยสิเอาความจริง <laughs> เอาความจริงจ้ะจะมาความจริง อืมโพดแล้วงามหลาย เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่
เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดหูหนูต่อเด้อเห็ดนั่งร่มต่อน้ำไหลเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งอีก
อืมเพิ่นน่ะจ้ะเก็บเอาเล่มเอาจ้า
เห็ดเห็ดอะไรก็เก็บเลยเก็บหมดเลยทุกเห็ดนะคะ
มื้อนี้เก็บดะจ้ะ
จ้ะเห็ดของฟรีจากธรรมชาติ
เมื่อละไปคะ
เห็นอีกว่าเห็นอีกบ่ดอกนั่นนะเอ้าถ้าเห็นเออนั่นล่ะ
เพิ่นตายใหญ่เพิ่นบ่ค่อยดีพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ว่าติไปจ้ะไปไป
คุณน่ะจอยเอาโซ่เห็ดหน้าตะกาจะมันงาม
เบิ่งจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งโพดโพบักโม่บักแตงงามอีหลีพุ่น
งามเนาะกำลังกินเลยแบบว่า
พุ่นน่ะเฮ้ย โซ่อ่อนซ่อนสาดขั้นเขียวพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย ขั้นแถว ไป
จอยนี่มีความสุขแล้วจะได้เก็บแล้ว
ไปลุยลุยลุย
โพดแล้ว
ย่างขึ้นไปนี่ย่างขึ้นไปเบิ่งนี่เออ
ย่างขึ้นไปนี่บ่ เลยขึ้นไปนี่บ่
ขึ้นไปนี่ล่ะมันเคยเกิดอยู่ขอนนั่นขอนหนึ่งมันเคยมีเขายกขอนหนี
ไปจ้ะ อุ้ย เอ้าบ่สั่งว่าแท้
อีหลี
<laughs> ยกคอนนี้เฮ็ด
แต่ได้จะมายกขอนข่อยหนี
สวดสิปีนขึ้นมาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแหบๆจอยนะ พุ่นน่ะ เฮ็ดหูหนูจ้ะ สวดสิปีนเขาขึ้นมาได้เนาะ เบรกอยู่หาตลบ หารอบพุ่นน่ะ โพดแล้ว ดอกเห็ดหูหนูกำลังขึ้นจ้ะ กำลังออกซาบลาบอยู่ นี่หน่อยนี่หน่อยเล่มไปใส่อัน พัดทิ้งมันหมดนี่ละจ้ะ <laughs> งาม นี่หน่อยนี่แหน่ก็งาม เล่มจะเล่มอย่างเดียวเลย โอ้ยไปจ้าไปหาตัว โอ้ยพุ่นน่ะสวดสิขึ้นมาได้พุ่นน่ะจ้ะ โพดแล้วจนง่อม เฮ็ดหูหนูจ้าพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้น่ะจอยปีนลงเขามาจ้ะ หอบเลย นี่หน่อยตะปอตะแปะอู้เป็นทั้งเป็นน้ำแข็งจ้ะ ยางน้ำหาเห็ดนั่งร่มต่อแม่จ้ะ มาดามเห็ดเป็นยางไปก่อนแล้ว ต่อแล้วจ้ะซุ่ม นี่หน่อยนี่หน่อยเอาไว้ก่อนนะจ้ะเนาะ ไปย่างน้ำก้นมาดามเห็ดต่อจ้ะ ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฮะ มันยังจะพ่อยัง <laughs> ย่างน้ำก้นมาดามเห็ดเพิ่นไปจ้ะ เพิ่นไปพ่อยังมันฮีมันฮีเพิ่นว่า ไม่หยังคะ เห็ดหูหนูติปาติโทไปจับพุ่น อยู่ไห้ บ่ไปตะขั้นเขียวแท้เต็มอยู่พะนะ ไปแล้วพ่อแม่ดามเฮ็ดเพิ่นพอแล้ว มาจ้ะมาเบิ่งกันบัดเท่านี้ ปาด
ไปตับตับอยู่เจ้า
อือตะขั้นเขียวแล้วฮะ
คันบ่เกรงใจเนี่ยฮักกองใหม่แต่ว่าหันฮักลงมาปีหน้ามันสิบ่มีเก็บเด้ ยื้อเอานั่นน่ะเห็นบ่
<laughs> ปาด
พูดน่ะเห็นบ่เป็นตับตับอยู่
อือหือพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นนะจ้ะ
เอาเก็บเก็บเก็บ
พูดแล้ว พูดพูดบักหมูบักแตะอู้เป็นตับเป็นตับอยู่พุ่น
ให้พี่จอยเราเก็บ
อือหือเห็นบ่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เห็นบ่ยื้อเก็บเอา
เห็นบ่คะ
น่ะมันจะเหมือนในจังน้อยเนาะอากาศมันเหมือนเมื่อกี้คือจังมีแดดอยู่
พุ่นนะจ้ะ อือหือ
เออพี่จอยสูงกว่าแพทสิเก็บถึงอยู่ดอก
โอ้ยจักไปสูงกว่าไผบัดนี้
จากแล้วเอานี่เห็นหูหนูใส่กระตานี่
อือหือ
สองกระตากระตาหนึ่งใส่เห็ดนั่งร่มกระตาหนึ่งใส่เห็ดหูห้นูกินน้ำกันคือเก่าหรอพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ล่ะจ้ะ โอ ย กินน้ำกันนี่ละมาหาน้ำกัน สมัครมาดามเฮ็ดละเพิ่นเก็บให้กิน <laughs> โอ้ยจังไดจังเสาถึงแล้วแพท
ไปเฮ็ดจังไดซอยเอาละ
สอยต่อย
เอาบ่เอาใหม่บ่
สอยต่อยเอาวะ
เอาใหม่บ่เดี๋ยวสิหาใหม่ให้ อ่ะ
ปวดแล้ว <laughs> พูดจะเอาให้ ห้องน่าจะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวไปเอากระตาห้องเด้อ นี่เออ
น่าสร้างว่าสิแย่เฮ็ดหูหนูไปกินแท้พ่อแม่พี่น้อง
ได้บ่ หวาย นั่นลงกระตาซื้อแล้วเจ้า นั่น
โอ้
ว่าเป็นหยังเก็บเอา
<laughs> เตี่ยหลายได้ต่อยบ่
มาเดี๋ยวคอยสิกองเอาซะ
เตี่ยหลายได้ต่อยบ่เคยกินพ่อแม่พี่น้อง
Ja, ja, vil du have noget? Ej, det er okay.
<laughs>
Men der er mange.
จ้ะ
Det det er lige der. Op, vi har lige været der. Ja. Ja. <laughs> God jul. Tak i lige måde.
ข้าก็อีหลีมอย ข้าเจ้าก็อยากมานำจ้ะสองสาว
เพิ่นหูจักพร้อมเด้พี่น้องแค่สิแบ่งให้เพิ่นบ่เอาเนาะเพิ่นเกรงใจ
เก่งใจจ้ะเบิ่งเบิ่งคนนะจ้ะ ขึ้นสับลาบอยู่จะเอามาถึงพ่อแม่พี่น้อง
ข่อยว่าแม่นข่อยสูงกว่าเจ้านะเอ้ยข่อยว่าแม่นเจ้าสูงกว่าข่อย
บ่ค่ะ
ข่อยสิเว้าเพิ่นว่าจะได้จังว่าข่อยว่าสวยสูง
จะสูงเท่าไหร่คะ
เว้ากลับกันข่อยสูงแค่ร้อยห้าสิบสี่นึง
โอ้ยข่อยสูงเกินเจ้าขีดเดียวนึง
นั่นเห็นบ่ เอาเอาซ้ำนี่ละ
พ่อแม่พี่น้อง
นี่ จอย ซ้ำนี่เจ้าก็ได้แซ่บนะ
บ่ทันได้เห็นอยู่เอากล้องกล้องกล้อง
เห็นบ่ นี่
จ้ะคุณนะจ้ะ
นี่ ไป ไปหาโตนั่นน่ะไปผ่านไปหันนั่นน่ะหลาย
อืมคุณนะ คุณนะจ้ะเฮ็ดหูในตะกร้าอื้อเลย
จักหลายบ่หลายเราค่อยว่าหลายไปก่อน
อ้าหลายหลายแล้วจ้ะหลายแล้วโหดแล้วจ้ะ
จักหลายบ่หลายหลายไปก่อนค่อยว่า
หลายไปก่อนแล้วเนาะไปต่อจ้ะ
ไปพ่อแม่พี่น้อง ตับตับที่นี่นี่ก็เป็นตับตับเป็นแค่ไหนเอาได้อยู่
วาย มาสร้างว่ามึงไงจ้ะ พุ่นอยู่เทิงต้นพุ่น อือหือ
มองเนี่ยพี่กายเนี่ยเป็นตับตับอยู่
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขาละปะเหยาวคือข้าเจ้าเนาะ
ตับอยู่แต่ว่าเราพันไงนี่นี่นี่
คักจะได้แล้วนี่
เราพิจารณาแต่ละซ่อมดูพี่จอย
โอ้ยจังไดมันละเบิ่ง
ไงแหม
อืม
นี่นี่ห้อยปีที่แล้วห้อยแต่เก็บมันเป็นตับตับ
เตี่ยหลายก็ได้ต่อยบักเขือกินพ่อแม่พี่น้องอู้ยเบิ่งเนี่ยจะเบิ่งเบิ่งเบิ่งใจเห็นแล้วมา
ไอ้ก็น้องบอล
คักจะได้แล้วนี่จ้ะ
บอลแล้วก็ต่อยข้ามกิ่งใหม่
สูงคักไป
เดี๋ยวหาพี่จอยแล้วมาพิจารณาแต่ละซ่อมว่าสิเก็บหรือบ่เก็บเรื่อง จมหาแล้วไงของเก็บคือเก่า
พุ่นนะจ้ะอยู่เทิงปลายใหม่พุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นนะจ้ะ อืม นาน จือบ่ปัจจุบันนี่ คือสิบ่เห็นน้ำดอกดีพ่อแม่พี่น้องนาน
ตาต่อย
ต่อยทาต่อยเฮ็ดจ่อย
ต่อยเห็ดนะไอ้
เฮ็ดผู้งูค่ะ
หมูหนู
พุ่นนะจ้ะ
หมูหนูกับต่อยกินเนาะ
บ่นึกว่าสิได้ต่อยแต่บักเขือถ้าตั้งนี้เฮ็ดก็ได้ต่อยกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นาน มันมาถึงก็ได้ต่อยกินแล้ว ต้องปลายใหม่พุ่นนะจ๊ะ บ่เอากับบ่ได้ย่างผ่านเธอสินอนบ่หลับ <laughs> เก็บจ้าปัตตานี ฝนตกน้ำพื้นตอนมาก็หาเก็บตัวพุ่น ใส่ค่ะ พี่ค่ะ อืม พุ่นนะจ๊ะ บ่เอามันสิได้ติจ้ะ โอ้ นี่ปลาไปดอกหนึ่ง พุ่นน่ะ เห็นบ่จ้ะ ไปหาตัวจ้ามุดเอาอันนี้พุ่นอุ้ยมองนี่กันมันใหญ่บ่นี่ <laughs> มุดเล่มมุดเส้มโอ้ดอกน้อยๆนึงเห็น มันใหญ่ดอก โอ้ย เอ้า เห็นบ่ละจ้า พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้ะ มันใหญ่ดอก มาดามเฮ็ดเอิญแล้วจ้ะไปไปไปน้ำกลนแล้ว มันอันมันเย็น อยู่ใสอยู่ใสพะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ไปหาเห็ดที่บ่เห็นเห็ดนี่บ่แม่นว่าเห็ดบ่มีเด้อจ้าเด้อตาบ่ดี บ่เห็นเห็ดอีหลีจ้ะคนยังสังตาบ่ดีอะไรให้
อันนี้มันเละแล้ว
โอ้ยเบิ่งแน่นจ้ะเห็นบ่นี่เห็ดนี่ พุ่นน่ะ เฮ้ย มาจ้ะยืนออกมาโอ้มันเย็น เป็นน้ำแข็งพุ่นเห็นบ่จ้ะพุ่น จับจึกดอกเห็ดแล้วเป็นน้ำแข็ง งามขนาด
ถ้าบ่ใส่ถุงมือเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน
บ่ค่ะ ย่านประเดี๋ยวระบบสัมผัสจะปาดดอกบานเพอเวอร์พะวาอยู่
ใหญ่ข่อยจังว่า
โพดแล้วโพดโพดแล้ว กับหมูนี่ก็ต้องได้อีกฟิวหนึ่งฟิว จัดคักจัดเต็ม ฟิวลุยฟิวเว้าถือข้อกันพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นน่ะว้ายอุ้ยงามงามงามแพทงาม งามขนาดจ้ะ หืม พุ่นน่ะจ้ะ นอนนอนรับนอนแสบนอนนัวแล้วจะปาดดอกอันนี้บานบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ มันมาแม่นเห็ดหูหนูเลยนี่เอิ้นผิด
หูสร้าง
เห็ดหูสร้างจ้ะ นั่นมา ตั้งชื่อใหม่จ้ะเห็ดหูสร้างพุ่นน่ะพุ่นไปเอาดอกพุ่นน่ะ
เอาเลยเก็บเลยข่อยเก็บแล้วคน
พุ่นน่ะอุ้ยเห็ดหูสร้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บานซ้ำฟ้ามือเอาโลดเด้อเดี๋ยวนี้บ่แม่นของคอยเด้ เก็บจ้ะเก็บเก็บ เห็ดหูสร้างบานเพอเวอร์เพอว่าอยู่ พุ่นน่ะจ้ะเห็นบ่พุ่น โอ้ยเบิ่ง เจ้าเห็นหยังบ่นี่เจ้าเห็นหยังบ่นี่เบิ่ง
งามค่ะ
เบิ่ง น้ำแข็ง
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยลืม
เบิ่ง
ให้เปิดกล่องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าลืมลืม
ให้มาดามมันเปิดกล้องเบิ่งก่อนเบิ่งเดี๋ยวนี้พุ่นน่ะ โอ้สร้างอันน้ำแข็งสร้างจับเห็ดหูหนูจ้ะเห็นบ่นี่
บ่ขึ้นคือบ่ถ่าย
พุ่นน่ะเอา
โทรศัพท์แพทตายเอาขึ้นแล้ว
เอา มาสร้างว่าเอาโอ้
โทอันพี่จอยแล้วอยากโซ่อันน้ำแข็งก่อเหตุผลโทรศัพท์แพทตายบ่ขึ้นจักเทื่อบ่ได้เบิ่งซ้ำเงือดหลาย
โอ้ โทรศัพท์ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกไม้ให้เบิ่ง
ผู้บ่าวปั่นจักรยานผมได้พี่จอยพูน
ใส่ ถ้าอ้ายถ่าเขาแน่ <laughs> แม่จ้ะ
แพทเก็บ แพทเก็บอันเฮ็ดหูหนูที่พี่จอยแล้วเก็บใส่กระตาทายใส่กระตาเดียว
อืม ถ้าใส่ตะกร้าเดียวกัน
เย็บหูใช่
เนี่ยจ้า อุ้ยขันเขียวเห็ดหูสร้าง <laughs> เอื่นไปเอื่นมามันดอกไง
มันดอกไง
อันนี้หน่อยนี่ก็เอิ้นเห็ดหูหนูนะจ้าเนาะ
อืมอันตอนเนาะ
แต่ว่าอันนี้อย่างนี้ก็เอิ้นเห็ดหูช้างเห็ดหูช้าง
นี่ หลายหูสางคักๆแล้วนี่ไงป่านนี้
ไงงามคักเนาะ
อันนี้น้ำแข็ง อืม โหดโห
พี่พี่ พี่นะพี่นะจ้าพี่นะ
อันนี้เราบ่เห็นพี่น้องเราบ่เห็นบอก
บ้านได้ไปเห็นอยู่
นึกว่าบ่เห็น
<laughs> ยังว่าเห็ดเห็ดหูช้างไงยังว่า
ทางคุณทางในในเพิ่นอีกดอกหนึงเด้อเดี๋ยวสิเห็นฮะ
อืม นะจ้า
นี่
อันนี้หน่อยนี่ก็เอิ้นเห็ดหูหนู
อืมเห็ดหูหนู
อันนี้เนี่ยก็เอิ้นเห็ดหูช้าง
ใหญ่ๆเห็ดหูสร้างผีข้างผีน้ำนี่
หูเดี๋ยวหลายแล้ว
ได้หลายแล้วเนาะ
คักคักคัก
พอเก็บมาแล้วพอเก็บนี่มาเอาสองดอก
ใส่ เล่มเอาอันนี้กันหน้าขันไปเล่มก็สินอนบ่หลับ
เอาเล่ม เอาเล่ม
<laughs> มักอันมักเล่มไหมแม่จ้ะ
เอาแล้วเล่มคัก
แล้วเล่มเนี้ย เราได้ฟิวคักลายมือนี่ นี่หน่อยนี่เราก็สิเล่มเอา จะมาที่หลังข่อยจะไว้น้ำกลนข่อยดอกข่อยเล่มมาหมดแล้ว
ข่อยกับสิพาไปหาเอาหมองใหม่ ส่วนมากมันบ่ค่อยได้กลับมาเลยพี่จอย
บัวแล้ว
มันไปหนาไปเรื่อยได้สิบอกไว้ก่อนนะ
แม่น
ปล่อยนั่นไปหนาไปเรื่อยไปไปลุยกันต่อ
จ้ะไปไปไปพุ่น ปลาใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันมาแม่น ทางสำเดสำหนึ่งได้จ้ะได้มุดมุดเข้าไป
บ่ลง มา
ไปจ้ะไปโตจ้า มึงจะมาเล่มพี่ หู ใช่ละ พุ่นน่ะหูบักไงหนึ่งจ้ะ อืม ไปจ้ะ เกิด <laughs> เกิดพะนะ
เขาเกิดหลายเขากำลังจะขึ้นเนี่ย
กำลังจะขึ้นจ้ะมาดามเฮ็ดมันกำลังสิเงียวเฮ็ดจ้ะ
จัดการ
มาบัดเท่านี้ ต่อยเฮ็ดกิน พ่อแม่พี่น้องมาดามเฮ็ดต่อยเฮ็ดกินจ้ะ
มาดามเห็ดผ้าพี่จอยมาต่อยเห็ดอันนั่งลง
อันเกิดก็เกิดจุปลายบุญ
อุ้ยน่ะ
เอ้ย
ต่อยกับว่าได้ย่านหยังย่านทิ้งเงียคูใส่ตาอีกเด้อ
ย่านขี้เหงื่อเขาตา
เออเราคือแน่นแต่พี่จอยเราคือบ่อยาก
สู้เส้นสู้เส้กอมันน่ะไหม
เราคือ
สู้เส้เงามันน่ะ พูด คือบ่เอาทางอันนั้นอันนั้นอันทางอันนั้นอันปลายทางนั้นเออหันละพูดแล้ว <laughs> สิฮักกะเกรงใจต้นไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ข่อยสิพาเจ้าหักลงมาเลยซะบ่
งัดมันลงมาเลย
มันเอาบ่ได้อุ้ยนั่นได้อยู่ใช่ล่ะ
<laughs> มามา
มันติดแน่นแห้งนะพี่จอย
แมนอยู่
เห็นปะ
ก็สิได้เฮ็ดเอาเลย
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ก็สิได้เฮ็ดแต่ละดอกพ่อแม่พี่น้องจ้า
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
สอยลงมาบ่ได้จักเฮ็ดเดี๋ยวเฮียไปทางไหน
จักไปทางใด น้ำเก็บได้บ่
ได้ได้นั่น
ได้อยู่เห็นมากันนั่น ลนอยู่เห็นมากันได้นั่น
นั่น ไปไปไปเลย
เอาได้บ่ บ่ได้
น้ำหาเก็บเห็ดจ้าไปเต้น
เอาน้ำเก็บน้ำเก็บเอา
น้ำเก็บเห็ดหูหนูได้จ้าเดี๋ยวมันจักมันลงไปทางไหนแน่บัดเทนี่
อันนี้จอย
ใช่ล่ะหึ
นี่เห็นบ่
โอ้
นี่พี่น้อง
พุ่นนะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาออกมาให้เบิ่งเด้อ
เพิ่นค้ำไปพ่อพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้คักขนาดเนาะ
อ่อนๆเอาเจ้าน้ำหาเก็บด้วยบ่
อ้าว หันนั่นนั่นจะเหยียบจะเหยียบจะเหยียบ <laughs>
โอ้ไม่สิล่นใส่หัวเอาว่าแมนไปใหม่ <laughs> เฮ้เสียเบิดพี่น้องเอ้ย
เอ้า ปี ไม่สิโดนสิหัว
บ่เห็นเห็ดพ่อดอก เมื่อกี้คือจังว่าตอยลงหลายๆนี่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 จอย
โอ้ พูดแต่นี่ก็ได้หลายแล้วละ
เออไปแต่ว่ามัน
อู้นี่นี่นี่
เออ
เห็นแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาก็เห็นจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
อืม แต่ว่าอันแพทย์ว่าแพทย์ตอยลงหลายตอนอยู่นะ คือสายหู
หาเนื้อหาน้ำหาเห็ดก็เด้อพ่อแม่พี่น้อง
จอย
เบิ่งแหน่นี่จ้าเห็ดหูหนูพุ่นน่ะ เป็นตับเป็นตับอยู่พุ่นน่ะกำลังสิเกิด
เรากำลังเป็น
อันเป็นอันอันอันซ้ำหัวไม่ขีดใหญ่ก็หัวไม่ขีดอยู่หรอกว่า โพดโพอีหลีเฮ้ยแต่ขั้นแขวเนาะ
หลัง
ขันเพิ่นเกิดใหญ่ขึ้นมานี่อืมบ่อึดตาสินคือสิหล่นตะกร้าว่าคอนนี่นะ พูดแล้วไปจ้าไปหาต่อจ้า โอ้ย
มาเบิ่งว่ามันไงล่ะไป
เห็ดนางรมชนิดนี้จ้ะ โอ้สีทองงามแต่ละ เก็บไป เติมกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น หอมคือกันหอมคือกัน งามจ้ะ เก็บเอาดอกปีกัน ฮะ มีเห็นปะ กรีดแล้วแม่ดามแม่ดามเม็ดกรีดแล้วจ้ะ ใส่ใส่เอ้า มันยังอยู่จ้า ไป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  <laughs> ไป ไปแล้วจ้า